สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและในงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้นเนื่องมาจากได้รับแรงหนุนนะคะจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและการปรับตัวลดลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีร่วงลงสู่ระดับต่ำกว่า หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ และยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนของเดือนกันยายนนะคะลดลง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากเดือนสิงหาคมนะคะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ทองในประเทศนะคะทำสถิติสูงสุดใหม่ของเดือนตุลาคมด้านเงินบาทนะคะเช้านี้อ่อนค่าอยู่ที่บริเวณ สามสิบสามจุดสามสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศ ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดจะเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ดอลลาร์ซึ่งคาดว่าทองคำจะได้รับปัจจัยหนุนจาก จี ดี พี ไตรมาสสามของสหรัฐที่คาดว่าจะเติบโตในอัตราที่ชะลอตัวลงทั้งนี้นะคะในระยะสั้นทองคำจะมีแนวต้านแรกที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ดอลลาร์ด้านแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์หากหลุดลงไปได้นะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท แปดสิบ สตางค์ขายออก สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีราคาครั้งที่หนึ่งนะคะก็ปรับบวกขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ